อันไหนที่ไม่เท่ากันที่ตัวสูง
อันนี้
เชียนี้
อ๋อ นั่นตัวสูงเหรอ
ใช่ ชอบไป
ตอนพูดว่าอะไรนะ
ไม่ชอบไปโรงเรียน
สวัสดีค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กับ Warinthorn Channel แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาขอสอบถามน้องตะวันหน่อยค่ะ ว่าวันนี้เป็นยังไงบ้าง แบบวันหยุดอะทำอะไรบ้างแล้วก็สนุกไหมอยู่ที่บ้าน
สนุก เล่นโทรศัพท์ด้วยแล้วก็เล่น iPad เล่นไหมครับใน iPad
แล้วน้องตะวันวาดรูปด้วยใช่ไหม
ใช่
ที่วันน้องตะวันวาดรูปอะไรนะ มีอะไรบ้างนะ
วาดรูปบ้าน
วาดรูปบ้านแล้วก็มีใครอีก
ก็ไปดู
อ๋อนี่ไง วันนี้วันหยุดของน้องตะวันนะคะ น้องตะวันก็ทำผลงานอันนี้ค่ะ
อันนี้ไม่กลับด้านไหม
อ๋อ ใช่
คิดถึงพ่อแม่ค่ะ ครอบครัวค่ะอ่ะ
อื
นี่นี่นี่
ม และก็มีอีกหนึ่งภาพนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกัน โอ๊ย อีกภาพหนึ่งของน้องตะวันวาดก็จะเป็น
วาดห้อง
อันนี้คืออะไรนะ ห้องนอนเหรอ
ห้องห้อง
นี่ห้องครัวตรงนี้เหรอ
อาโยเจลลี่เป็นอะไรอ่ะเคยรู้ไหมว่าโยเจลลี่มันตกเนี่ย
อ๋อ ให้เจนนี่ตกอยู่
อืมเอ๊ะ
อันนี้น้องตะวันวาดเป็นห้องครัวเป็นบ้านนะ แล้วก็มีบันไดด้วย
บันไดก็คือออกจากออกจากห้องประตู
อืม
ออกจากที่บ้าน
โอเค
แล้วก็ดูทีวี
แล้ววันนี้น้องตะวันนอนกี่โมง วันนี้น้องตะวันนอนกี่โมง
รอพ่อวันนี้
ประมาณกี่โมงอะ
นอนกับพ่อไง
อ๋อ โอเค สำหรับวันนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ บ๊ายบาย
บายบายไปก็มีเพิ่งกลับมาบ้านวันนี้นะคะตอนเช้านี่ระบายสีด้วย
นะ
ทำไมพ่อกับแม่ชอบกินเบียร์
ชอบตรงไหนอะมันเหลือ
เอาสลามมาค่ะ อ่ะ นี่กำลังเอาสลามออก What the fuck อันนี้โอ้ย ต้องทำยังไงคะ ถึงหนูมือใหญ่แล้วอะ ไปเอากรรไกรก่อนนะ ไปเอากรรไกรก่อน แล้วก็เดี๋ยวค่อยมาก่อน โอ๊ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว อะบะอะบะ ช่วยหน่อย อ้าว <laughs> วิเลอะมากอะ ทำไมรูปภาพสีดำอ่ะ เคยรู้บ้างไหม ดูนี่นะ ดูนะ ดูนะ หุยเป็นสีนี้เลยอ่ะ ทำไมเป็นสีนี้ ทอกทอก จิงจองนะโยเคนทำเฮียมี โอนปนาปะจอย อายุมีวานาพี ยาเลโล ฮี ฮา You can have me me in the heart. กินข้าว กินข้าวให้เสร็จด้วยนะ What the ต้องเอาให้มันออกมาเยอะหน่อย อย่าเข้ามาใกล้ จะเห็นหาว เอ้ย พูดผิด จะเห็นอะไรสักอย่าง แป๊บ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  นี่ นี่มันทำไมติดสลามกันแน่ ช่วยด้วย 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 หออูหูนะไม่ถูหู
เออมาก
พ่อ
ค่ะ
พ่อว่าแม่เหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
จริงมันก็แกล้งหนูด้วย
เหรอ
ใช่
คุณแม่แกล้งใช่ไหม
So true. It's a lot to process, I know, but we have a decision to make. Government offered a plea deal, ten years. We need an answer in one hour. Ten years? We should take it.
A man died, they have their fingerprints. It's not that long of a time.
It is a long time. If God knows it's gonna grow up without you, it's gonna destroy your family.
อืม
There's a way that we can do this. I mean this. Make sure the daughters aren't in court. That's gold for the jury.
ช่วยวาดให้หน่อยได้ไหม เชื่อ รีบเตือนพวกพ้อง ลองเรียกมา เกลื่อนล่มรุมล้อ ความรักน่ารักน้ำใจกะไรเนาะ กำเผื่อแผ่และพ่อนุชมดูกา มันโอดอาลีดีนัก ดีนักเอ่ย ปิดไปเลย เลยกลับคลื่นนี้ที่เพียวด้วยค่ะ คุณครู ฉือข้าวเลยอ่ะ
ซื้อข้าวเลยเหรอ ซื้อข้าว
ทำไมฉือข้าวเลยอ่ะ
ซื้อข้าวครับ
เก่งมาก
จริงมาก
มาที่สุดเลย
จริงมากที่สุดเลย
ทำไมได้ไหม ได้ชอบยิงปืนที่ในในรถของหนูอ่ะ
อ้าวไม่ได้ไปหากันไม่ใช่เหรอยิงได้เหรอ ดูมันทำแบบนั้นกับน้องอ่ะ
แล้วมันก็พังด้วย
อืม เหรอ ทำไงดี ทำไงดี
โลแค่ยิงรถน้องตะวันเอง
เราเอารถมาใหม่ได้ไหมลูก ซื้อใหม่ใช่ไหม
เพราะว่ามันเริ่มโดนนานแล้วอ่ะที่ที่เป็นวงกลมอ่ะ ที่ที่แบบว่ามันจะ
I didn't know where she is. Not until the flyers. And I thought Sam was at Yale that night. I thought you two were working through things I didn't think.
ว้าว นี้ บ่าแล้ว
What you've been told.
คนค่ะ กลากลากลา
This friend you visited.
อา
Could you get a name?
หั
You know him.
ง หา
Nate Leahy.
มา
He was fired from the department when my boss found out
ทา มพู โต ทามพูโต ภาวาวา อาหูย รู้แหละ
มันพันกันมั่วตัว
แล้ว
If they have any leads.
พา
I wouldn't do it if it was my case.
ผู้ พระเจ้า
I
พระ เจ้า
can't speak to all of us
อาทิวะนาบูวีบาบาเจ้า คุณ ว่า
The rest of us will
ฮะ
วันนี้หนูใส่ชุดสีเหลืองใช่ไหมมันมี คนใส่ชุดตามหนูแต่มันคนน้อยมากมีคนใส่ชุด
Four against one.
ค่ะ
กีฬาสีเยอะมาก
โอเค
What are they all doing out here? The police asked us to wait outside. We didn't want to get in their way. Which reminds me,
แต่วัน นี้ไม่ได้เรียน กีฬาสี
are we going to be excused from the final exam now that we're
ของครู บี
ค่ะ
involved in the investigation? Not a chance, Miss Pratt.
ค่ะ
Exam's still on.
ครูมีครูบูครูบู
Mister Gibbons, my office.
บอบูบอ ขอ ให้ครูนัช
They wearing their paranoia on their sleeves.
นัน แข็งแรงหัวใจ อะอัน ไม่รู้อ่ะ
คือ
ไว้จะรู้ความ พอดีอะ พอดีท้องฟ้าเดินก็ก็มีเวทมนต์เดินจะชาจะฟ้าเขาจะจากเขาจะแบบว่าบละอันนะอือเขาจะเปิดเลยนะเดินต่อเดินเขาจะเดินหน้าเดินแนวคือ
เออ เออ เออ
ถ้าเขาจะรู้เราอยากร้องไห้คือแต่จะตายมันง่ายที่เหมือนเธอไม่เคยได้ชีวิตมันนะ
อืม เออ เออ
มันน่าเน่จริง
เออ
เธอกับเธอนั้นเดินนะ
แล้วไม่ต้องผิด อืม
น่าจะหน้าเมจิ
เออเออเออน่าอีด่ามันกูเลยนะเพื่อน
ฟ้าร้องแห่งดาว
พรุ่งนี้ไม่ไป
เธอที่ฉัน
ทั้งคู่นะคุณแม
นะ นะ
่
ไปจะ
ไปดี อ้าวร้องผิดเหรอ
รู้ ฟ้า
อ๋อเหรอเอาว่า เดี๋ยวร้องไปกับฟ้า
รู้กับฟ้า
เอาร้องให้ฟังดิ
ฟ้า ร้องแห่งดาว
พอเสียใจ ฟ้าร้องอะไร
แล้วแม่ไม่ร้องอ่ะ
พอเสียใจ ฟ้าร้อง
การมันโตมา
น้องเก่งแบดแบดเก่งบอยเธอไม่อินแต่กูใจแบดบอย ต้องยิงแรปแบดยิงบอย
โอ้
เธอไม่น่าจะได้ว่าว่าบอย
เลี้ยงไก่ได้ไหมคุณแม่ คุณแม่ เลี้ยงไก่ได้ไหม
จะไปลง
เลี้ยงไก่
เออจะทน
บอย
โอเค
บอยส่งยิงแบดแบดยิงบอย
เอาแม่ไก่นะ ลูกค้าลูกไปคือของแม่มเลือส่งคิวเลยใช่ไหมมันมันอีถึงอยู่
เฮ ซี
ตีดาร์กเหรอไม่ตีให้มันล่อลงไป
เฮ ทู ซินเชอ ลา อูชอใน ลง
เห็นครับเฮีย
ฮา โอเอ
ได้เฮีย
พุทธา อาคาวาสะ
เฮียกูกะจะเข้าไม่เข้าละ
อาทิวา
มันมีแว่นละเอ้ยมันมีแว่นสองอันเหรอเพราะว่าน้องตะวันใส่อยู่แล้วสีชมพูใช่ไหม
ใช่ ใช่
แล้วก็มีแว่นสีดำอีกอันหนึ่ง
ใช่
แว่นสามดี
ใช่
ใช่ปะ
ใช่
อ๋อ ที่มันเป็นวิทยาศาสตร์ใช่ไหม
ใช่
ที่มีน้ำสีเขียวด้วย
ใช่
แล้วแล้วแล้วตอนกลัวตอนไหนมากที่สุด
กลัวแมลงมา
อ๋อแมงมุมมาใช่ไหม
แต่น้องตอนไม่กลัวที่เป็นผลไม้ที่มามา
กลัว ที่มันแตกเหรอ
ที่ผมมา น้องตอนก็ขอ
<laughs>
อยากกิน น่ากินอ่ะ
เป็นวิทยาศาสตร์ที่เป็นทดลองแล้วก็แล้วก็มันจะมีน้ำฉีดออกมา ใช่ไหม
ใช่
อืมแล้วแล้ว แล้วน้องตอนตกใจปะ
ตกใจ
<laughs> แล้วมีคนร้องไห้ไหม
ไม่
อ๋อ
ก็แค่มีคนเสียงดังกรี๊ดเลยอะ
อ๋อ แล้วน้องตอนกรีดปะ
กรี๊ด
นิดนึงเหรอ
ใช่
อ๋อ
น้องตอนได้เข้าอันนั้นด้วยอะ
อะไรอ่ะ
เข้าบ้านยักษ์อะที่เราเคยไปอะ
อ๋อม่านยักษ์ใช่ใช่
ใช่
ม่านยักษ์แล้วน้องตอนได้เข้าไปอยู่ในรองเท้าไหม
ฮะ
ในรองเท้ายักษ์อ่ะ
อืม ไม่มีอ่ะ
อ๋อที่มันวางไว้อยู่ข้างๆอ่ะแล้วก็มีช้อนใหญ่ๆด้วยใช่ไหมแล้วก็เก้าอี้ใหญ่ๆใช่ปะ
ใช่ เห็นไลฟ์สเดอร์ก็มี
อ๋อใช่ใช่ใช่ แล้วแล้วน้องตะวันแล้วคุณครูพาไปนั่งอันนี้ไหม
ฮะ
อะไรนะที่เป็นนั่งกระเช้าอ่ะนั่ง ได้นั่งไหม
นั่นคืออะไรอะ
ที่นั่งกระเช้านั่งบนสูงๆอ่ะเหมือนชิงช้า กระเช้าอ่ะ
แล้ว
สูงๆอ่ะ
ไลฟ์สเดอร์เหรอ
ไม่ใช่ที่ที่มันลอยไปอย่างเงี้ยกระเช้าอ่ะ ข้างบนฟ้าอะ
ไม่
อ๋อโอเคจ้ะครูน่าจะให้เดิน
แต่น้องตอนได้เล่นอีกอันหนึ่ง
คืออะไรอ่ะ
อุ๊ย ได้เล่นอะไรนะ ไม่ได้เล่นเป็นเมืองหิมะ
อ๋อใช่ถ้าเมืองหิมะมันต้อง
จ่ายเงิน
ใช่จ่ายเงินด้วยแล้วก็คุณครูต้องคอยดูเด็กๆทีละคนเพราะว่ามันสไลเดอร์อะมันสูงแล้วก็มันแรงด้วย
แล้ว
ใช่จ้ะเดี๋ยวคุณครูดูไม่ทัน แล้วก็น้องตอนได้เล่นอะไรอีก
เราคิดก่อนนะ คิดก่อน
จ้ะ
เออ เล่นมดเอ้ยเล่นเล่นรถแบบที่หมุนเหมือนชิงช้า
อ๋อรถเหมือนชิงช้าเหรอแล้วนั่งกี่คน
เออ ได้เขาให้นั่งห้าคน
จริงเหรอ
แต่ไม่รู้อ่ะ น่าจะห้าคน
อ๋อ นั่งรถชิงช้า
มีมีคุณครูหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับสองหนึ่งทับสามหนึ่งทับสี่มาด้วย
อืมไปหลายห้องเลย
ใช่
แล้วน้องตอนชอบอะไรมากที่สุด
ชอบบ้านผีสิง
จริงเหรอ
ใช่
ไม่กลัวเลยเหรอ
กลัว
<laughs> แต่แต่ชอบอ๋อ
แต่ว่าชอบ ใช่
บ้านผีสิงพี่มดจำไม่ได้แล้วอะว่าข้างในมีอะไรบ้างอะ
มีผี
มีผีแล้วก็มีเป็น มันมีอะไรอีกนะ มีอะไรอีกนะ
ที่ที่เขาเปิดผ้าม่านมาใช่ไหมและและจะได้ยินอะไรสักอย่าง
จริงเหรอ
ใช่
อื
ตอนลงไปข้างล่างอ่ะ
ม อ๋อ เอานมให้หมูเด้งค่ะ เทเลยเหรอ
ที่เลย พี่มดสู้สู้พี่มดสู้สู้มีมด
ตะวันขอดูหน้าหมูเด้งหน่อย
เดี๋ยวแป๊บนึงนะ รอเทให้เสร็จก่อนไง ถึง
น่าอะไรวะ
พอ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 
อืมว้าวหมูเด้งเออ
เจ้าหมูเอง
ไหนน้องตะวันลองยิ้มดิ
ฟันหลุดแล้ว
<laughs>
อันนี้จะเป็นสีชมพู วันนั้นมามานามานามานานาที่วันที่ ก็ต้องทำแบบนี้ที่ วาง
รูรำคาญ รำคาญยูโร
ตบมือแล้วก็ไปที่อื่นเลย
ไหนยังไง อ๋อตะวันแบบนี้ใช่ไหม อ่ะนะหนึ่งสองสาม แล้วก็ไปที่อื่นใช่ไหมแล้วก็ถ่ายอีก
ใช่
ที่ไหนดีอะ
ที่ไหนดีท่านั้นไหม
ท่าน้ำเหรอ
ใช่
ได้สิคือแบบว่าพอ พอตบมือปุ๊บแล้วเราอยู่ท่าน้ำพออยู่ท่าน้ำแล้วเราไปเอียงเหรอ
ไม่ใช่ เหมือนเดิมแต่ว่าไม่ใช่ที่ตบมือ
ที่เอียงเหรอ ไหนลองเอียงอีกรอบสิ หนึ่งสอง
อ๋อ ล้อล้อ นั่นนั่นนั่นเออ นะ แล้วไม่กินไอติมหรอ
กินกิน
ขอเช็ดชู่หน่อย
ไม่มีอ่ะ
นี่ไงเช็ดชู่
เช็ดที่กระโปรงกันไหม เพราะเดี๋ยวก็ไปซักละ
กี่โมงแล้วอะ
ยังไม่ถึงเวลาทำไมหรอ
ยังไม่ถึงเวลาที่จะเป็นอะไร
ตอนจะกลับบ้านแล้วเหรอ
ยังกี่โมงอะ
แป๊บนึงกระโดดกันก่อน น่าจะรองเท้าอ่ะเขาน่าจะนั่งบนรองเท้า อืม
เป็นไข่ ไม้เป็นค่ะ แล้วนะคะจะถึงเป็นหกอัน หนึ่งสองสาม อะไร ถ่ายทำไมอ่ะ ชอบเหรอ ชอบเหรอ สี่เอาออกไปสี่เออไม่ใช่ ฮะ ออกไปหนึ่ง รู้แล้ว เท่ากับสาม เอาออกไปหนึ่งอันแล้ว สามเจ็ดเจ็ด หนึ่งเอ้ย หนึ่งสองสามสี่ห้า ครูครูครูเมย์คะหนู หนูถึงหนูถึงข้อสิบแล้วนะคะ เอาใหม่เมื่อกี้ทำแบบไหนนะเอาหออีกอะ
แม่จะไม่ร่วงแก้วกับรู้แล้วนะเพราะว่าชอบกินน้ำหมด
สวัสดีค่ะ
ครับ
แม่โมโห
ครับผม
จะทำโทษดู
เหมือน อันนั้นอะเหมือนขี้เลย
อ่ะยาพาราหมดแล้วใช่ไหมที่เหลือสองเม็ดได้นะ
ไม่ไหนหมดวะ
ฮะ
ไม่เขียนเออไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้
อ๋อ
อื
อะไรครับ
ยาพารา
โอ้ย
ม
โอ้ยโอ้ย ก็มาว่ะมันก็มันก็มาว่ะ รอให้เราเทดู
เออ
ตัว
เออว่าแล้วก็
มามา
ชิมเผือกนี่ดีกว่า ชิมดูสิเพราะว่าไอ้ไอ้กุ้ยช่ายอะ แม่ว่าถ้ามันไม่ถอดนะมันจะกินมันจะแรง
เหมือนตด
ก็เลย เออนี่ก็ลองแบบเพือก มันมีเพือกเหรอเต้าหู้
เออเออ
หนึ่ง หนึ่งสองสาม
เออเอาใหม่ให้แบบคุณเลย
เอา
หนึ่งสองสาม
ก็คือไม่กด
ยามาอ่ะอันนี้ใส่ด้วยนะอันนี้ใส่ด้วยนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เดี๋ยวเสื้อ จะเปื้อนหมด หยุดไอได้แล้วหยุด
โอ้ไม่เอาแล้ว เดี๋ยวดีเองนะนี่ด้วยเอาที่ฮะ